เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ ไอ้เจ้ากล่องนี้
พูดให้บิวดูก็ได้ นะบิวดูนะอะไรเงี้ย
ชื่อแบรนด์ว่าชื่อ ผมไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกป่ะเตตระ เพราะว่าชื่ออาจจะออกแนววิทยาศาสตร์ก็น่าจะประมาณนี้แหละเตตะเตต้าประมาณนี้นะครับ
อืม
อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับวัดค่าน้ำสำหรับคนที่เลี้ยงปลานะครับ
อืม
ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เป็นรูปปลาไม่ใช่รูปจระเข้ นะครับ ทีนี้ หน้าตามันจะคล้ายๆกันไอ้สี่กล่องนี้ สี่กล่องนี้ เวลาเราเลี้ยงปลาครับ มันจะมีวัฏจักรหนึ่งที่เรียกว่าวัฏจักรแอมโมเนีย วัฏจักรไนโตรเจนนะครับ ก็คือปลาขี้ออกมาเป็นแอมโมเนียมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นไนไตรท์ไนเตรตผมอาจจะไม่ได้แม่นมากว่ามันไปเปลี่ยนมันจะไปยังไง แต่ว่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เราคนเลี้ยงปลาควรจะรู้นะครับ บางคนก็ไปโฟกัสแค่ว่าน้ำใสหรือไม่ใสนะครับ จริงๆแล้วน้ำที่ใสเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า ผมก็เลย จริงๆผมก็เลี้ยงปลามาพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็อาศัยเดาว่าเอ้ยกรองเราน่าจะดี เพราะว่าเราใช้ตัว moving base แล้วก็ไปเชื่อถือมัน ทีนี้เราก็อยากจะพิสูจน์กันดูว่า มันดีจริงไหมไอตัว moving base หลังจากใช้ moving base มาได้สัก 4-5 เดือนแล้ว นะครับ ก็ จะมาลองวัดดูทีนี้ คำถามคือ แล้วถ้าเราจะซื้อเราต้องดูอะไรบ้าง เราจะเลือกอะไรบ้างในการวัดนะครับ การเลี้ยงปลาอาจจะสำคัญอยู่สำหรับผมแล้วกันนะ อาจจะสำคัญอยู่ประมาณสัก 4 อย่างนี้นะครับ 4 อย่างนี้ที่ควรจะวัดเป็นประจำ ตัวแรกก็คือตัวแอมโมเนียนะครับ วัดค่าแอมโมเนีย
อืม อืม
ตัวนี้มันจะวัดค่าแอมโมเนียของเสียออกมานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกัน อ้อเจ้าเตตะ อย่างหนึ่งผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ สามารถสแกน QR code ที่ตรงนี้แล้วก็ ไปโหลดแอปได้ มันบอกว่า Digital Water Test App เข้าใจว่าน่าจ
เข้ามาดูใกล้ๆอืม
ะ
อืม
ทำให้เรา เห็นประวัติมันได้นะครับ
อืม
ซึ่ง โอเค เรามาแกะเดินก่อนดีกว่านะครับ ดูข้างในกันบ้างนะครับ ตัวที่แพงที่สุดก็จะเป็นตัวแอมโมเนีย ก็คือตัวนี้กับตัว ไนเตรต เนาะ
สาม
เดี๋ยวนะ ไนเตรตนะครับ เป็นตัวที่แพงที่สุด เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่า ผมก็สงสัยอยู่ว่าราคาตัวนี้เทียบกับตัวนี้ในไตเนี่ยมันห่างกันประมาณ2เท่า ก็จะได้รู้กันว่า มันต่างกันยังไง อันนี้เป็นแมนนวลนะครับ ซึ่ง ผมเท่าที่ผมเข้าใจนะ ที่ผมดูรีวิวมามันไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ยากครับ มันมีภาพประกอบอยู่แล้วตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมทำรีวิวอีกทีหนึ่ง
ลงไปที่ center อืม
เดี๋ยวผมทำรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็น่าจะมีภาพให้ดูอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ว่ามันใช้กันยังไง อันนี้ไม่น่ายากข้ามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีแถบวัด นะครับ ซึ่งมันก็จะบ่งบอกถึงความอันตรายของตัว แอมโมเนียในระบบเรา นะครับ จริงๆแล้วแอมโมเนียเราถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันก็ควรจะอยู่ในช่วง range นี้นั่นหมายความว่ามันไม่เป็นพิษต่อปลา นะครับแอมโมเนียเป็นตัวที่ร้ายที่สุด ที่จะสามารถทำให้ปลาเนี่ยเราป่วยได้นะครับ ดีที่สุดคือการกำจัดออกให้ไว นะครับ ก็จะมีตัวนี้เอาไว้ใส่น้ำเป็นระดับ นะครับ แล้วก็มีหลอดน้ำยาต่างๆ เรียงลำดับกันไป หยอดตัวนี้ 1 หยด 2 หยดเขย่าสี เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆกันดีกว่านะครับ นี่เป็นโอเวอร์วิวให้ดูก่อน ตัวถัดมานะครับ หลังจากที่แอมโมเนีย เขา ถูกย่อยสลายโดย ระบบแล้วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวไนไตรท์ นะครับ ถ้าจำผิดก็แปลว่าผมตั้งใจ นะครับ ถ้าไม่ไนไตรท์ก็ไนเตรตนะครับ ก็ถือว่าผมตั้งใจแล้วกัน มาเหมือนกันครับ มี manual เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ ที่ผมบอกว่าราคามันสูงกว่ากันเนี่ยผมเจอละผมเห็นแล้วอย่างหนึ่ง ถ้าดูอย่างแอมโมเนีย ดูเทียบจากน้ำหนักนี้เรารู้เลยว่าอันนี้แพงกว่า เพราะว่า มีปริมาณน้ำที่น่าจะเยอะกว่า แล้วก็มีอยู่3หลอดนะครับ ส่วนตัวนี้มีอยู่2หลอด นั้นก็ไม่แปลกครับที่ราคาเขาจะแพงกว่า นะครับ อันนี้ก็จะบอกถึงเรื่องของความอันตรายโอ้นี้สีค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ถ้าสีแดงเนี่ยน่าจะอันตรายมาก ตรงนี้อาจจะให้ความรู้สึกที่ยังไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะครับ สีเขียวมันผ่านได้นะครับ แต่ตรงนี้สีแดงนี่ ก็น่าจะบอกว่าอันตรายนะครับ เหมือนกันมีหลอดนะครับ แล้วก็มีหลอด แล้วก็มีตัว น้ำยา ก็ไปหยดกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวจริงๆ เพราะว่าผมก็ตั้งใจจะลงวันนี้แหละ ตั้งใจจะทดสอบกันวันนี้แหละนะครับ ตัวที่2 เพื่อไม่ให้ปนกันผมเก็บเข้ากล่องก่อนแล้วกัน นะครับ อันนี้ดี โอเค ถัดมา พอจากไนไตรท์แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นไนเตรตนะครับ ไนเตรตตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แพงเหมือนกัน ราคาใกล้ๆเคียงกันกับเจ้าแอมโมเนีย ซึ่ง บางคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมัน ไนเตรตนะครับ มันต่างจากพวกแอมโมเนียอย่างหนึ่งคือแอมโมเนียเนี่ย มันจะถูกแปลงรูปไปเป็นเรื่องของไนไตรท์แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปของไนเตรตผ่าน จุลินทรีย์ของเราที่อยู่ในระบบกรองนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวไนเตรตเนี่ย วิธีใช้ของมันคือ ต้องให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พืชเอาไปใช้นะครับ ไอ้คำว่าพืชเนี่ยเราต้องคุยกันที่ระดับพวกต้นไม้ในระบบน้ำเลยนะ แต่เวลาเราเลี้ยงปลาคาร์ฟกันจริงๆครับ เราจะพยายามไม่ใส่ต้นไม้ จะด้วยเหตุผลที่การ management ที่มันยากขึ้นการจัดการมันยาก หรือเวลาเราต้นไม้มาใส่มันมีความเสี่ยงต่อการเอาปรสิตเข้ามาด้วย ดังนั้นอีกวิธีหนึ่งในการกำจัดตัวไนเตรตก็คือการที่เรา จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ล้นน้ำออกไปก็คือเติมน้ำใหม่เข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวมันจะไปโคกันอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตัวด้านหลังอีกกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันแพง ลองดูนะครับ อุปกรณ์ นอกจากมีหลอดแล้วนะครับ มีแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้ด้วย เห็นใช่ไหมครับ เหมือนประชดเลย เอาเข้าไปใกล้เกินไป นะครับกลัวไม่เห็น แล้วก็ไอ้เจ้าเนี่ย ผมเรียนตรงๆนะ ผมก็เพิ่งแกะ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ลักษณะเป็นผงๆนะครับ คิดว่า เป็นผงๆ คิดว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เนี้ย ไอ้ตัวเมื่อกี้สักครู่เนี้ยน่าจะเอามาแตะไอ้นี่แหละ แล้วก็ไปทำกันต่อนะครับ โอเค ผมเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเทสกันแล้วดูอีกทีหนึ่ง สุดท้ายนะครับ ไอ้วัฏจักรเมื่อกี้เนี้ยเราคุยกันหมดแล้ว เราคุยกันไปหมดแล้วว่า ไอ้วัฏจักรมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรต พอสุดท้ายแล้วพอเปลี่ยนเป็นรูปไนเตรตเราก็ ปล่อยน้ำ หมายความว่า ทำการ เติมน้ำเข้าไปเพื่อเจือจางไนเตรต นี่คือครบวัฏจักรปลาแล้วก็จะปลอดภัยนะครับ ทีนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมบอก ตัวนี้ไม่แพงครับ ตัวนี้ไม่แพง อาจจะไม่เกี่ยวกับไอ้3ตัวเมื่อสักครู่นี้เลย แต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญ เรารู้อยู่แล้วกันครับว่า ปลาเนี่ยมันอยู่ได้ด้วย ค่า pH ประมาณเล้งผมตีเลสเซนะ 6.5 อาจจะไปถึง 8.5 ก็ได้ นะครับ ปลามันอยู่ได้ 6.5 ก็อยู่ได้ ผมไม่ค่อยชัวร์ แต่เหมือนเราได้ยินมาว่า 6 ก็อยู่ได้ มันอยู่ที่ตรงไหนก็ได้ ถ้าไม่เป็นกรดหรือด่างมากเกินไป แต่สิ่งที่มันจะอยู่ไม่ได้คือเรื่องของ การสวิง เช่น เช้ามา 6.5 บ่ายมา 8.5 อย่างเงี้ยปลาอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าบอกว่าเช้าจะ 6.5 เลย แล้วบ่ายสัก 6.7 6.8 อะไรเงี้ย มันอยู่ได้ หรือจะโดดไป 8 ก็แล้วแต่ ขอแค่มันนิ่งมากพอก็พอ อันเนี้ย มันทำให้อยู่ได้นะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะอยู่นิ่งมากพอหรือเปล่านอกจากการวัด สมมติเราวัดแล้วเราบอกว่า เอ้ย มันไม่นิ่งเลย ปัญหามันว่าจะมาจากตรงไหน เราก็ต้องเอาตัวนี้มาวัดครับ ตัวนี้มันเรียกว่าค่า KH นะครับ ค่า KH เนี่ย มันคือ ค่าที่ เป็นตัวแสดงให้เห็นว่า มันเหมือน buffing อะครับ เหมือนกับว่า ถ้ามีค่า KH ที่สูงมากพอครับ ค่า pH มันจะไม่สวิง เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ไอตัว KH เนี่ยมันจะซับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ อธิบายอย่างนี้ละกันเนาะ ให้เข้าใจง่ายๆ KH เนี่ยมันจะซับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ ทำให้ pH นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้ ทีนี้ถ้าค่า KH ที่ต่ำ เวลาเกิดอะไรขึ้น อุณหภูมิเปลี่ยน ไม่รู้แหละอะไรที่มันเกี่ยวกับบ่อ สภาพแวดล้อมเปลี่ยน ไอ้ค่า pH มันก็จะสวิงขึ้นสวิงลงแต่ถ้ามี KH สูงๆ มันก็จะสวิงขึ้นนิดหน่อย ลงนิดหน่อย ดังนั้น ด้วยความที่ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ อะไรที่เปลี่ยนแปลงในน้ำมันจะสัมผัสได้ทั้งหมด ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างสำคัญนะครับ ผมก็เลยเลือกมาวัด เนาะ ถ้า KH นิ่ง ผมก็ว่า pH ก็อาจจะ ไม่จำเป็นสำหรับการที่จะต้องมาต้องคอยวัดอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น 4 กล่องที่ผม เป็นของเล่นใหม่นะครับ จัดกันมาก็เดี๋ยว ผมจะลองเอาไป test แล้วก็เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่าเราจะเห็นว่าค่า KH เนี่ยมันจะไม่มีตัวเปรียบเทียบมาให้ นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนลืมเลย พอมันไม่มีตัวเปรียบเทียบมาให้ มันก็น่าจะแสดงผล อ๋อ รู้แล้วครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆตัว DO meter ผมมีอยู่แล้ว ตัว DO ก็คือ อาจจะผมเดานะ ผมยังไม่ได้อ่านนะ อาจจะหยดลงไปแล้วก็ น้ำมันมีสีทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะเปลี่ยนสีเรื่อยๆแล้วเราก็มานั่งวัดดูว่า 1 หยดเท่ากับกี่ KH อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิวจริงๆกันดีกว่าเนาะ น่าจะใช่ครับ ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างที่ผม จะมาลองเทสกันดูแล้วเดี๋ยว ถ้าผมรีวิวเมื่อไหร่ ผมเริ่มใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอแล้วก็มารีวิวกันดู แล้วก็มาดูสภาพบ่อกันว่าบ่อของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณครับ